เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของ skin ultraman นะครับผมว่า skin ultraman เนี่ยมันจะเป็น skin ประมาณไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะพูดถึงว่าทำไมถึงต้องเป็น skin ultraman นะครับด้วยความที่ว่ามันครบรอบสองปีนะครับอะไรที่มันมีคนที่นิยมเนาะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการนะครับผมผมว่าสิ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผู้ผู้พัฒนานะเล็งเห็นว่าเออเนี่ยอยากจะเอานำมาใส่ไว้ในเกมนะครับเพื่อที่จะดึงดูดฐานลูกค้าที่หลากหลายนะครับผมคือเกมเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับผมคือ มันไม่สามารถ fix ได้อย่างเดียวนะว่าฐานลูกค้าเนี่ยมันจะมีแค่ฐานฐานเดียวนะครับมันมีหลากหลายเนาะเออก็ต้องทำใจนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันเริ่มจะออกทะเลหรืออะไรแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ultraman ซีโร่และ ultraman เบเรียลนะครับผม นี่เลยนะนี่ ultraman ซีโร่นะครับผมชุดก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยคือทุกคนอาจจะสังเกตนะครับเอ้ยทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันใส่หน้ากากนะครับผมคือมันไม่ใช่เป็นเหมือนอะไรวะ mobile suit อะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นสูทแบบเต็มรูปแบบครับมันเป็นเหมือนชุดคอสเพย์อะอารมณ์ประมาณนั้นนะเออคือมันผมว่านะเอาอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเหมือนมันจะไม่ให้ออกออกทะเลไปนะผมว่านะ อ่ะอันนี้ก็เป็น skin ถุงมือนะครับ สวยใช้ได้นะ skin เกราะเนี่ย เหมือนเอามา paint สีเฉยๆอะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ประดับปืนนะครับ ทุกคนว่ามันออกทะเลไปไหมเนี่ย ทุกคนดู skin ปืนดิ paint สีแล้วก็เอาในส่วนของสติกเกอร์มาติดนะครับผมเป็น ultraman นะ เออมันออกออกทะเลไหมอะแบบเนี้ย เออเนี่ย ประมาณนี้นะ paint สีแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ มันไม่ใช่แบบ skin ultraman แบบ เอ่อถือปุ๊บเป็นพ่นเอ้ยแบบเรืองแสงอะไรมาเนี้ยอ่าอันนี้ก็เป็น skin bundle นะครับผม เออมันมันออกทะเลมากไหมอะทุกคนว่า ดูดิ อันนี้ก็ที่ติดตามแขน คือผมผมผมก็พอรับได้นะเอาตรง มันมันก็ไม่ได้ดูแบบเวอร์วังนะเออ อย่าง skin ตัวละครเนี้ยเนี่ยอ่ามาดูเบเรียวอ่ะ นี่ อ่ะมันก็จะมีท่ามันจะมีท่าทางด้วยนะเดี๋ยว นี่นะครับ skin เบเรียวนะ เดี๋ยวเราดูท่าทางนะครับ นี่ชี้ไปซ้ายชี้ไปขวาแล้วก็ no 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 นะ อ่ะเดี๋ยวผมลืมให้ดูตัวซีโร่นะครับ ท่าทางเป็นประมาณนี้ โอเค โอเคมาดูในส่วนของ skin เบเรียวต่อนะ ถุงมือนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะแดงทองนะ skin เกราะก็จะ paint สีประมาณนี้ มันเด่นไหมอะ <laughs> เหมือนผู้พัฒนากลัวมันไม่เด่นนะก็เลยเติมเอเหลืองๆอะตรงตา เนี่ยอะ skin ปืนเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูแบบ หลุดหลุดโลกไปขนาดนั้นอะ <laughs> มันเหมือนคุณเอา skin ปืนเอาปืนมาพ่นสีเฉยแล้วก็ติดสติกเกอร์แค่นั้นแหละ โอ้ไม่ได้หลุดนะ เออมันก็ไม่ได้แฟนตาซีนะเออ อะ หลุดไหม อันนี้ผมอยากถามจริงๆอะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น skin bundle skin ใน bundle อ่ะดูแบบเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ ประมาณนี้เนี่ยชุดมันก็ไม่ได้ดูแบบ เอ่อ <laughs> หลุดโลกไปเท่าไหร่ เออก็เหมือนชุดธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็ใส่หน้ากาก ปกติทั่วไปเหมือนซื้อตามตลาดนัด นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของซีโร่ตัวละครผู้ชายนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมีดนะครับ อ่ะ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้โคตรเท่อะมีดอะ เออ เอาแบบดีไซน์มาได้ แหม เท่เอาเรื่องนะ คือมีดมันก็มีในส่วนของไอ้ตรงคมๆอ่ะเอออะไรวะเขาเรียกว่าอะไร เออมันก็มีการลับคมนะ มันก็ไม่ใช่มีดแบบเลเซอร์นะเออ เนี่ยเห็นนะมันก็เหมือนมีดอ่ะ เห็นไหม เออ ไม่ได้แฟนตาซีนะ เท่เอาเรื่องอะ ในตู้นี้ก็จะมี skin ปืนอีกเหมือนเดิมนะ เอ อี เค เนี่ย skin ก็ดูดูปกติ ไม่มีอะไรอ่ะอืม ก็อย่างว่านะครับใครชอบก็เติมใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมแค่นั้นนะครับ หรือถ้าอยากจะลบอันนี้ก็ เรียนเชิญนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะคือเราไม่บังคับกันนะครับ ถ้าเออไม่ถูกใจ แล้วรู้สึกว่า มันเริ่มออกทะเลเลอะเทอะแล้วก็ตามสบายครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ultraman นะครับเป็น skin ที่รู้สึกว่าจะ ถามว่าหลุดจากทหารไหมอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทหารแล้วนะครับเออ คงไม่มีทหารไหนมา มามามาใส่ใส่ชุดไอ้นี่ไล่ยิงกันหรอกครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นทหารรับจ้างอะเนาะไม่อยากทำอะไรมันก็ทำนะมันไม่ใช่ทหารจากรัฐบาล ก็แล้วแต่มันนะแล้วแต่แล้วแต่เราอะเออเหมือนเราก็เป็นทหารรับจ้างใช่ไหมเราอยากมีอิสระเราอยากทำอะไรก็ทำเนาะ ก็เหมือนในเกมอะเออเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับแต่ กรุณาใช้คำ ที่สุภาพและไม่ แสดงความเกลียดชังมากจนเกินไปนะครับ ใช้ตรรกะและเหตุผลเด้อ